を持っていこうかな。
โอเคสวัสดีครับ นี่หมามันก็เอาที่ถูกจังหวะจริงเลยเนาะ เซลเซลเหมือนกันแหละโอเคก็ สวัสดีครับพบกับคุณเจกันอีกแล้วเนาะ
それから、
กับอะไรล่ะ
南さんは
Tenkei Paradox แล้วกันเนาะ
ステージ上でこんなポーズもしていたそうですよ。
วันนี้หลักๆเราก็มาแบบว่าไงล่ะซัมเมอร์ เพราะนี่จากว่าเดือนที่แล้วเราติด collabo นี่เนาะอืม แล้วที่หันที่เข้าใจนะว่าเดือนที่แล้วเราได้ติด collabo เอออะไรวะ เรียก collabo อะไรวะแป๊บนึงนะมา โอเคกลับมาแล้ว ไม่รู้ว่ายังได้เสียงอยู่ไหมก็ช่างมันแล้วกันเนาะ พอดีจะบอกว่าไงล่ะเมื่อเดือนที่เราเนี่ยเราเนี่ยติดอีเวนต์ collabo นี่เนาะ collabo กับอะไรล่ะ กับอะไรอะอาเรียสังหารเทพเนาะก็เลย เลยกลายเป็นว่าซัมเมอร์เลยไปจัดเดือนสิงหานี้แทนนะเนาะ ซึ่งปกติเดือนสิงหาเขาต้องจัดอีเวนต์ซัมเมอร์ช่วงท้ายแล้วแหละ อะไรแนวนี้นะ อืมเดี๋ยวขออนุญาตเช็คแป๊บนึงว่าวันนี้เขามีอะไรบ้างเนาะ โอ้เดี๋ยวนะอีเวนต์ครึ่งหลังนี้มาตั้งแต่นี่เลยเหรอวะ มาวันที่ยี่สิบสามเลยเหรอ ไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่ ซึ่งวันนี้หลักๆก็เป็นอีเวนต์ฟาร์มเหมือนเดิมแหละฟาร์มไอเทมอะไรอย่างนี้เนาะ ของซีบิวนี่เป็นห่วงยางที่มีรูปอันปิงไงไม่ดิห่วงยาง <laughs> ห่วงยางอันปิงเนาะส่วนออกคิออนนี่เป็นหอย ประมาณนั้น ซึ่งอีเวนต์รอบนี้ก็จะมีกุญแจให้เราแลกเหมือนเดิมเนาะเป็นกุญแจไว้สำหรับปลดฉาก ปลดฉากตัวละครแล้วเนาะ ประมาณนั้นแล้วกันซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตไป คิว ซี ก่อนนะว่าฉากมันแจ่มไหมอะไรนี้ แล้วทำไมต้องเป็นรูปนี้ด้วยเนี่ยโต๊ะ ว้าว ขออนุญาตเปลี่ยนรูปเลยแล้วกันนะรู้สึกว่ามันแบบ ยังไงยังไงวะ มีโดนแล้วเนี่ย ยิ่งโดนแล้ว ขออนุญาตเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแซมแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ ขออนุญาต คิว ซี ฉากหน่อยแล้วกันเนาะฉากที่ใช้กุญแจปลดรอบนี้เป็นของใครเนาะ อ๋อโอเคโอเค เป็นซัสเปียช่วยน้ำเนาะอือฮึ ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวคุณจะสงสัยว่า รู้สึกว่ากูจีนได้ลืมปลดฉากของนี่นะ ปลดฉากของเอออะไรล่ะ คือปลดฉากของตัวละครอะไรล่ะอารีสังหารเทพอะเลยอดอดดูเลยอะ แม่งเลยแต่ไม่เป็นไร มีกุญแจเหลืออยู่ประมาณสองดอกอะไม่ได้ใช้อะ อาจจะเพราะเนื่องจากเป็นฉากของตัวโคโลโบแล้วมั้ง เลยพลาดไปอะเนาะ หวังว่ารอบหน้าจะมีการเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก <laughs> ก็คงจะหวังนะ ประมาณนั้น อ่ะ เพราะว่าเราจัดทีมลงอีเวนต์อีเวนต์ซัมเมอร์หน่อยแล้วกันเนาะ จัดแบบขำๆอ่ะ นี่ตัวละครตัวละครธาตุน้ำแล้วกันรอบนี้ หรือว่ารอบนี้ใช้ธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็ง ว่าไงพุ่งกว่าดีนะ จัดไปโปเตต้า
はい、注目。
ใช้สักที
敵をバッタバッタと倒していく私はとってもイケてるはずよ。絶対に必要なら前線に出してね。
ก็จะมีตัว leader skill แบบมันเน้นเน้นบะรับน้ำล้วนไหมเนี่ย
大丈夫。私は次期女王が前線に出るなんて
ค่อยเช็คอีกทีแล้วกันเนาะ
本当はありえないことだと思うのだけど、でも
เอาจริงมันก็มีวิธีเช็คอยู่นะ
仕方ないわよね。
ลองจิ้มสักตัวละครหนึ่งแล้วก็ดูเนาะ
今はどこも人手不足だし。
รับน้ำเปลี่ยนภาพ อันนี้ก็นักการเปลี่ยนภาพ ประมาณนั้นแล้วกัน หาตัวที่บอกว่ามันนับปั๊บปั๊บน้ำเพียวๆมีไหมเนาะน่าจะไม่มีอ่ะ ประมาณ เลยทำใจ ต่อไปก็เซนด้า
さあ、活路を切り開きますよ。
เอานี้จัดทีมน้ำล้วนเลยกันเนาะ
王子が私の力を信じてくれるなら、全開全力でやっちゃいますから。
ฟาร์มกันชิวๆ ฟาร์มกันชิวๆก่อนที่จะไปชิบหายกันอีกทีตอนตอนเปิดกาชาเลยเนาะ ไอซ่าอยู่ไหน เอลน้องคินาโกะดีกว่า
きなこも連れて行ってくれるの？
อ่ะ
それじゃあ、
ฟาร์มกันยาวๆกัน
みんなの分のお菓子も用意していかないとね。
เรียกฟาร์มเรื่อยๆจนจนหมดหมดแบบแล้วแหละ ประมาณนั้น
大きな剣を振るのが楽しみだわ。
ซัมเมอร์รอบนี้เสียงชิวจัง
この力でみんなを守るよ。
โอ้แชทขึ้นฮะโอเค
うん。
พอดีพอดีตอนนี้คุณจีเปิดโหมดนี้นะเปิดแชทของไอ้เนี่ย Streamlabs อยู่เนาะ
誰か呼んだ？
อืม แชทจอมันอาจจะเล็กนิดนึงก็ช่างมันแล้วกัน ปกติหน้าจอแชทเป็นหน้าจอของไอ้เนี่ย YouTube ปกติคุณจีเอาโค้ดจาก YouTube แล้วก็ใส่ ซี เอส โค้ดไงแต่นี้เลยต้องใช้ของ Streamlabs แทนนะ
大きな剣を振るのが楽しみだわ。
เพราะเนื่องจากว่าของ YouTube มันยังบั๊กอยู่
これでおしまい。
ประมาณนั้นแล้วกัน
さよなら。楽しかったのに、もうおしまい？くるくる。それじゃあ行きましょうか。
โอ้พิมพ์ทีนี้ความค้างยาวเลยนะ ผมจะต้องไปเซตเซตใน Streamlabs ใหม่แล้วมั้ง สักครู่แล้วกันเด้อ ขอแยกเข้า Streamlabs ไป
大きな剣を振るのが楽しみだわ。
แก้นี่ก่อนแก้ chat box ก่อน
この力でみんなを守るよ。ふんふんふん。ん？誰か呼んだ？大きな剣を振るのが楽しみだわ。この力でみんなを守るよ。楽しかったのに、もうおしまい？最後はおしとやかに決めなきゃね。
อ๋อโอเคแชทยังหายอยู่
ロゼットかっこいいって言いたそうな顔してる。
ก็คือแชทมันจะหายหลังจากที่เราพิมพ์ไปแล้วหนึ่งนาทีเนาะอืมที่เมื่อกี้เซตไว้เป็นหนึ่งนาทีครึ่งนะ อืม ประมาณนั้น วันเรื่อยๆแล้วกันเนาะวันนี้ เรื่อยๆชิวๆแหละ
大きな剣を振るのが楽しみだわ。この力でみんなを守るよ。楽しかったのに。
ชิวเกินไปนะซัมเมอร์รอบนี้
おう、最後はおしとやかに決めなきゃね。
เสียงยังชิว
ロセットかっこいいって言いたそうな顔してる。
โอ้โหยังเด้งเลย โอเคประมาณนั้นแล้วกัน
大きな剣を振るのが楽しみだわ。この力でみんなを守るよ。ふんふんふん。ん？誰か呼んだ？
วันนี้เข้าโหมด hard เลยเหรอเนี่ย
大きな剣を振るのが楽しみだわ。
ถือว่าเข้าไวอยู่นะ อืม ประมาณนั้น
これでおしまい。
แต่เพราะไม่มีแวะ
さよなら。
แวะเล่นอีเวนต์นี่ด้วยไงอืม
楽しかったのに。
ไม่มีแวะเล่นด่านด่านระดับยากเนาะ ตอนนี้หันเข้าใจว่ามันไม่ใช่ช่วงอีเวนต์ collabo นะ
それじゃあ行きましょうか。
ประมาณนั้นประมาณนั้น แต่เราก็พูดไปเรื่อยดิ <laughs> เอวันนี้ก็ชิวๆแล้วกันเนาะวัน อังคารสุดแสนยังไงดี ธรรมดาธรรมดาเนาะ
大きな剣を振るのが楽しみだわ。この力で
มีใครรำคาญเสียงฮิวไหมเนี่ย
みんなを守るよ。
ไม่รู้คิดเองว่าเสียงมันดังอะ
ふんふん。
แป๊บนึงนะ
ん？誰か呼んだ？大きな剣を振るのが楽しみだわ。この力でみんなを守るよ。楽しかったのに。おおしまい。最後はおしとやかに決めなきゃね。
เสียงมันดังก็ดังจริงกันแหละเนาะอืม
ロセットかっこいいって言いたそうな顔してる。
แต่คิดว่าไม่น่ากระทบอะไรมากหรอกมั้ง อืม ไมค์กูทียังคงเปิดปกติแหละ เอาเป็นว่าวันนี้เรื่อยๆแล้วกันเนาะ ใครแบบว่ามาชมสตรีมหรือมาดูย้อนหลังแล้วเจอปัญหาอะไรก็ทักทักมาได้เหมือนเดิมเด้อ
大きな剣を振るのが楽しみだわ。
แต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าหน้าปก
この 力で
live stream รอบนี้มันอาจจะดูแบบว่า
みんなを守るよ。
แอบดูเปโดไปหน่อยนะ
楽しかったのに。もうおしまい。最後はおしとやかに決めなきゃね。
อย่างว่าแหละตัวละครนี้เราอวยแล้วก็ชอบนี่ไง ประมาณนั้นประมาณนั้น
ロセットかっこいいって言いたそうな顔してる。
โอเคต่อไปไปเล่นดับ hard ต่อเลยแล้วกันเนาะ ไปเรื่อยๆแหละอีเป็นรอบเนี้ย
大きな剣を振るのが楽しみだわ。この力で
เดี๋ยวนะ สลัมน้ำมาแพ้แพ้ธาตุน้ำเนี่ยนะ
みんなを守るよ。
มันไม่ make sense เอาซะเลยเนี่ย
うんうんうん。
เป็นสลัมน้ำแพ้ธาตุน้ำเนี่ย
誰か呼んだ？大きな剣を振るのが楽しみだわ。これでおしまい。さよなら。楽しかったのに、もうおしまい？くるくる。それじゃあ行きましょうか。大きな剣を振るのが楽しみだわ。この力でみんなを守るよ。
ก็คือแบบว่าลงรอบหนึ่งนี้ไม่ต้องทำอะไรนะขอให้น้องเอออะไร
誰か呼んだ？
เลเหลียง เลเหลียงออกลงคนเดียวก็พอแล้ว <laughs> ชิวๆอะ
大きな剣を振るのが楽しみだわ。この力でみんなを守るよ。楽しかったのに、もうおしまい？最後はおしとやかに決めなきゃね。ロセットかっこいいって言いたそうな顔してる。大きな剣を振るのが楽しみだわ。この力でみんなを守るよ。楽しかったのに、もうおしまい？最後はおしとやかに決めなきゃね。ロセットかっこいいって言いたそうな顔してる。
โอเคเคลียร์หมดแล้วสำหรับด่านครึ่งแรกเนาะ เดี๋ยวครึ่งหลังยังไม่ได้หลังไมค์เหมือนเดิมนั่นแหละอืม ซึ่งอย่างที่ว่าแหละอีเวนต์นี้เราโฟกัสการลงนี่อย่างเดียวเนาะ โฟกัสกับการลงเดียวนะ ซึ่งมันอ๋อแรงดีแล้วไป นึกว่ามอนนึกว่ามอนใหม่อะไรอย่างนี้อ๋อมอนมอนเก่าๆแหละมีอะไรเนาะ ประมาณนั้น แต่ ไม่ใช่จะบอกว่าสลัมไปแปลกๆเจ็ดนี่ว่ะ ช่วงนี้ก็แบบว่า อี พี ก็น่าจะตันไปหมดแล้วมั้ง เพราะว่ายังไงดีล่ะ เพราะว่าเดือนนี้มันไม่มี อัปเดตนี่เนาะ อัปเดตอัปเดตอะไรล่ะอัปเดต extra level level เนาะ ก็เรื่อยๆชิวๆแหละ ประมาณนั้น ขออนุญาตตามไอ้สีเหลืองนี่หน่อยอะ โอเคประมาณนี้นะพอมั้ง ประมาณนั้น ก่อนที่เราจะไปลงอะไรเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเปิดกาชาหรืออะไรเดี๋ยวขออนุญาตนี่ก่อนแล้วกันเนาะ ลงบอสก่อน ซึ่งบอสก็ไม่ได้แพ้ธาตุน้ำเลยแย่จัง ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้อยู่ก็เท่ากับได้แหละ ซึ่งบอสรอบนี้ที่เราจะเจอก็จะเป็นเซนด้าร่างธรรมดา
ロセットさん、
ย้อนชุดว่ายน้ำแล้วก็นี่เนาะ
大活躍の予感。
ซัสเปียชุดชุดธรรมดาแหละ
この力でみんなを守る
ไม่ใช่ดิ ซัสเปียชุดชุดว่ายน้ำดีกว่า
よ。楽しかったのに。
ซึ่งซัสเปียชุดว่ายน้ำมีร่าง
最後はおしとやかに決めなきゃね。
มันเป็น rank A เนาะ ซึ่งเล่นอยู่ในตู้ถาวรอยู่แล้วแหละก็
ロセットかっこいいって言いたそうな顔してる。
ไอมีก็อะไร แล้วแต่แล้วกัน เอาว่าประมาณนั้นแหละตัวละครที่มันเป็น rank A มีอยู่ในนี่อยู่แล้วเนาะ อยู่ในตู้กาชาเลยเนาะ ซึ่งจะว่าไปก็เหมาะเจาะเหมือนเหมือนกันนะเพราะว่าอีเวนต์รอบนี้ก็มีฉากของซัสเปียร่าง ร่างนี้ให้ปลดเนาะ ร่างชุดว่ายน้ำให้ปลดปลดเพิ่มมาเนาะ ประมาณนั้นแล้วกันก็ไปปลดกันเองล่ะ ไอเหรียญจะค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะ ตามอะไรมาก็แลกให้หมดแต่ที่เหลือ ตอนแรกก็เช็คดูตังค์ด้วยนะว่าพอไหม ไม่ได้เช็คดูของละ ประมาณนั้น ได้ตั๋วมายี่สิบ หกใบแล้วต่อไปก็แลกอีกนี้แล้วกัน ไอ้สี่ใบเพื่อเอาจริงแต้มคนจีนพอเอาไปแลกได้อีกโลนะแต่ก็ อันนี้ถามที่เข้าใจนะว่าตู้นี้มันไม่ใช่ตู้ limited เนาะอืมเราอาจจะต้องข้ามๆไปบ้างอะ ประมาณนั้น อ๋อ อ๋อรอบนี้แลกมาแล้วนี่หว่าไอ้ ฟรีมาแล้วยี่สิบเมตรอะ ประมาณนั้นอ่ะเรามาเปิดกาชากันดีกว่า ซึ่งกาชาตรงนี้ก็คีออนอื้อ อื้อ แต่ว่าแอนิเมชันตอนเปิดกาชามันก็แปลกๆนะมันเป็นซูมรูปหอยแล้วก็ อืม ประมาณนั้นประมาณนั้น ส่วนอีกตัวละครนึงก็เป็นน้องซีบิลเนาะอืม เอาจริงด้วยดูจากลักษณะเขียนก็เป็นซีบิล่าแหละแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะเรียกแล้วกันเนาะ เอาจริงฟอนต์เขียนมันก็ซีบิล่าเลย เสียงว่าเลยเราอาจจะเรียกเป็นซีบิลก็ได้แล้วแต่เนาะ ซึ่งคิออนล่างนี้ก็เป็น class jammer แล้วกันเนาะ เป็น jammer ที่ทำ damage เวทเป็นหลัก บทหนึ่ง turn ตั้งแต่ turn ที่หนึ่ง turn ที่สาม turn ที่ห้าพ้นไปแจกโล่กัน damage ทุกชนิด สองวิสอง turn เลยโอ้น่าสนใจ แค่บทหนึ่งน่าสนใจแล้วเนี่ยแบบคิออนนี่นี่ jammer เนี่ยนะวิ <laughs> โอเค เมื่อบทสามเมื่อบทสามตัวละครนี้จะไอ้นี่ จะทำการ debuff ต้าน critical ของศัตรูสอง turn เนาะ ประมาณ ส่วนบทห้านี่เมื่อเราเมื่อเราจัดการศัตรูได้ก็เป็นการทำ debuff น้ำแข็ง เอ๊ะโจมตีหรือเปล่าน่าได้เป็นเราจะเมื่อเราทำการโจมตีศัตรูได้เนาะก็ทำ debuff น้ำแข็งใส่ศัตรูสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ไม่ใช่น้ำแข็งดิ debuff ธาตุน้ำลดธาตุน้ำ ประมาณนั้น ตัว skill ก็จะอย่างที่บอกไปเป็น damage เวทนี่แหละ ก็คือเป็นการทำ damage เวทแนวตารางนี้เนาะ แล้วก็ buff buff damage นะกายภาพและ damage เวท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปเล่นกับโรเซต้าโคโลโบได้เลยเนี่ย มีเงื่อนไข union ด้วยเนาะตัวละครจีนละสองตัวขึ้นไป ตัว skill สองเป็นการทำ damage น้ำน้ำแข็งเนาะ แบบวงกว้างสิบทิศด้วยแล้วก็ทำการ debuff กายภาพและเวทมนต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn อ๋อ ส่วน ulti เป็นการทำ damage หมู่แล้วก็ไอ้นี่เนาะทำ debuff ด้านน้ำห้าสิบเปอร์เซ็นต์ union skill ก็ตัวละครจีแล้วสองตัวขึ้นไปเนาะ ประมาณนั้น skill cooldown สอง turn แล้วก็ไอ้นี่เนาะ cooldown สอง turn แล้วก็โควต้าได้สองรอบเลย มีโควต้าเพียงสองรอบอ่ะ รู้สึกว่าเงื่อนไข union นี่น่าสนใจอยู่นะก็คือถ้าทำการ union สำเร็จ ตัวตัวเราแล้วก็ตัวละครที่ทำการ อะไรล่ะ union skill ด้วย cooldown skill ลดลงสอง สองเนาะ ถ้ากี่แปลไม่ผิด ประมาณนั้น อ่ะต่อไปก็เป็นตัวละครซีบิลเนาะซึ่งแบบว่าโว้ว ใหญ่มากๆโอ้โคตรบูมเลยพระเจ้าหรือจะเชื่อมากๆ ต่อเลยเราเลยโอเค บทหนึ่ง buff พลังโจมตีป้องกันแล้วก็ speed ก็ตัวอีกห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ ส่วนปลดสองไม่มีอะไรมากหรอกเป็นการ buff skill ตัวเองอ่ะ ส่วนปลดสามเมื่อทำการโจมตีศัตรู ศัตรูที่อยู่ในระยะสามช่องขึ้นไปมีโอกาสที่โดนลด ช่องเดินสองช่องเนาะอืมประมาณนั้น ส่วนปลดสี่ไม่มีอะไรแล้วก็เป็นการ buff skill เฉยๆแหละ buff skill buff status อะ ส่วนปลดห้าเมื่อใช้เมื่อใช้งาน skill ชื่อดังกล่าวเนาะ อืม จะทำ <coughs> มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำ damage damage เพิ่มอีก ห้าสิบ ห้าสิบ น่าจะประมาณนี้ ก็คือใช้ skill ulti แล้วก็เหมือนจะทำ ไงล่ะ เออเอาว่าประมาณนั้นแล้วกันนะ <laughs> ช่างมัน ตัว skill ตัวละครก็เป็นการทำ damage กายภาพเนาะ มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำ debuff ด้วย ได้มี debuff เกี่ยวกับการเดินแหละ น่าจะ น่าจะ มีเงื่อนไข union เอ้ยมีเงื่อนไข union ด้วยก็ตัวละครเล็กก็ได้สองตัวเนาะ ประมาณนั้นส่วน skill สองเป็นการทำ damage ธาตุลมอ๋อ แล้วก็ buff พลังโจมตี speed ให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีเงื่อนไข union ก็คือตัวละครที่ได้สองตัวไปถ้าทำสำเร็จก็ buff ช่องเดินให้ตัวเองเนาะ ประมาณนั้น ตัวนั้นติไม่มี union skill แต่ตีไกลทำ damage หกร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โห ก็ถือว่าแรงแรงอยู่แต่ไม่มีเงื่อนไข union ก็คิดว่าน่าจะพอใช้ได้หรือเปล่า เป็นตัวเอฟเฟกเกอร์เนาะสำหรับ ซี บี ร่างนี้ อ่ะ เรามากดกาชากัน รอบนี้กูจีไม่ขออะไรมากแล้วของคิออนก็พอแล้ว เอาจริงถ้าชอบก็เปิดเลยก็ได้แหละแต่ก็ต้องรับที่ฐานที่เข้าใจว่าตู้หน้ามันมี limited นะ คุณจีอาจจะโฟกัสกับการกดตู้ limited มากกว่าเนาะ ละในฐานที่เข้าใจ ไว้เพชรเหลือจากการกด limited แล้วค่อยว่ากันอีกแล้วกันเนาะ ต้องหมายตกใจ
こっちこっち。
ขอลุ้นหน่อยแล้วกันเนาะเผื่อจะออกตัวละครดี คือมันจะออกหน้าตู้ เออ ซึ่งก็ไม่น่าจะออกหรอก
私はアマリア。この世界。
มั้ง
私チーシェン。世界大佐だよ。ずっとアニマ。
あんたがここのまとめ役かい？こんにちは。ナギだよ。
ดูทรงไม่ออกหรอก
大佐だよ。我は乱象。私チーシェン。
สงสัยวันนี้เราจะ
世界。ヤッホ
ต้องบอกว่าสงสัยวันนี้กูจีทำรูปปกได้แบบว่ายังไงล่ะ
ー。うちはリ。
ทันเกินไป cute and funny เกินไปแหละอืมนางเลยไม่ยอมออกมา <laughs> ประมาณนั้น
こっちこっち。
ลุ้นดีไหมตอนกลางคืนเนี่ย ลุ้นสักหน่อยแล้วกัน
こっちこっち。
เป็นตอนกลางคืนนี่ก็หมายตกใจมีโอกาสลุ้นออกอยู่นะ
ジャハラ、風の風俗。
แต่มันก็ไม่เสมอไปอะเนาะ
私の名前ははるか。
อืม
私の名前ははるか。
あんたがここのまとめ役かい？
音楽家のベアトリス。私チーシェン。
ナギラよ。ぼんやり。
私は、私の名前ははるか。
お初にお目にかかります。
โอเคยี่สิบโลไม่ออก ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดเนาะ <laughs> ไปโลสุดท้ายแล้ว โอ้โหเกลือ ใครเห็นก็ว่าเกลือ
こっちこっち。
ก็คือสภาพแบบว่าน้องมากระลองมองอย่างเดียวอะเกลือแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
音楽家のベアトリスだよ。
แต่ก็ยังอยากลุ้นอยู่ดีแหละ
メリッサ。
私はパリサ。
私はアマリア。こ
ダイサだよ。ダイサだよ。ずっとあ、私チーシェン。世界、
あなたの護衛役。ソフィ、あなたの護衛役。ソ
シェリルだよ。
โอเค ก็ประมาณนี้เนาะเกลือ <laughs> โอ้ไม่กะออกตัวอะไรให้มันเราให้เราดีใจหน่อยเลย เป็นตู้ที่แบบว่าแบบว่าเกลือ คืองบฟรีไม่กะออกตัวเลยนะตู้เลยอะ แต่แต่ก็อะไรที่ทำที่เข้าใจเนาะว่า ไม่ดิ อาจจะเพราะว่าตู้ที่แล้วกูกีแบบว่าได้หน้าตู้มาตัวหนึ่งมั้งน้องยูมิโนะชุดชุดนักพนันน่ะ อาจจะเพราะว่า อาจจะเพราะว่าตู้ตู้ที่แล้วกูกีไม่เกลือนะมั้งแต่เพราะรู้จักว่ากูกีไม่ได้เปิดเปิดให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงว่าไปเปิดหลังไมค์อะ
ほら。編成はしっかり考えなくっちゃね。
ประมาณนั้นแล้วกันเนาะ ก็เลยแบบว่าเกลือ เจอกันอีกทีปีหน้าแล้วกันนะน้องคิออนว้าว โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับกาชาวันนี้ถ้า ไงดีล่ะ
編成はしっかり考えなくっちゃね。
เดี๋ยวก็ต้องมาต้องมารอดูกันต่อไปแหละว่าวันที่ ที่เจ็ดนี้เออในวันที่เจ็ดนี้เรามั้งมีตู้ ถ้าถ้าถ้าไม่ได้ผิดพลาดตาม roadmap roadmap แต่อย่างไรก็น่าจะไอเนี่ยมั้ง ถ้ายิงตาม roadmap ก็คือ วันที่เจ็ดไปยี่เออประมาณวันที่ยี่สิบแปดแหละคือนี่เนาะ จะมีอัปเดต ตู้ ตู้ limited เนาะ ถ้านี้ถ้าคุณกีคาดเดาไม่ผิดนะคงจะมีตู้ limited แหละ ส่วนจะเป็นตัวละครแล้วค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นตัวที่ไม่ enjoy เท่าไหร่คุณกีอาจจะเอามาลงกับตู้คิออนหมดก็ได้เนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ เอ็น เค วันนี้พรุ่งนี้วันพุธก็อาจจะไม่มี stream เนาะ เปื่อยๆแล้วกัน อาจจะหาอาจจะแบบว่าไงบิดบ้างอะไรบ้างเนาะ แต่เอาเดี๋ยวจริงมันพุธก็มีอัปเดตนะ Twinkle Star Night โอเค ส่วนวันพฤหัสนี้ก็ไม่ชัวร์นะว่าไงล่ะมิสเทนเกิร์จะมีอัปเดตวันนั้นเลยไหม ทั้งไอจีทั้งมิสเทนแหละ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะตายแหละ เอ๊ะเข็มเข็มปีเลย